ทุกคนเบิดแล้วนะคะหน่อยคักน้อยแน่บางจานถ้วยเลย
Picture my bone. <laughs>
มึงอาหารพญายด้วยกระดูกค่ะทุกคน แล้วจากนั้นก็ไปสั่งกระดูกมากิน ไม่ถึงแต่มันข้างใน นี่แหละทุกคน คันบ่อันสั่งก็บ่รู้ว่ามีหยังนะคะ ทุกคนเบิดแล้ว นั่นแหละนั่นแหละกันคันบ่มาก็บ่รู้นะคะว่าอาหารแต่ละอย่างได้น้อยได้หลายราคาเท่าใดนะคะ เพราะว่าข้อยน่ะบ่เคยมากินอาหารภัตตาคารในโรงแรมแบบจั่งซี้จักเทื่อนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ประเทศสวีเดนมีตั้งแต่ไปร้านอาหารในเมืองจั่งซี้นะคะ แล้วก็ไปบุฟเฟ่ต์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ <laughs> ที่กินอาหารภัตตาคารในโรงแรมของประเทศสวีเดนนะคะนั่นแหละ
Pamela, what she do? She this.
อันนี้ can you berätta FC how is taste that?
What? This is bone from the cow.
How is taste bone?
And they cut it in the middle and you cooking and you eat in this inside.
Yeah.
It's very much fat.
They put
It's good.
Yeah.
It's called märg.
ไม่
Märg.
แม่เลยอ๋อ
In Swedish, märg. I don't know what it's English.
กระดูกกันแหละทุกคน ตอนที่ข่อยเฮ็ดงานอยู่อีกานะเขาก็จะมาซื้อกระดูกไม้ไปให้หมานะคะ
<clears throat> You they have in Thailand also. I know.
Ja.
But from cow is best, not from pig we never have.
Med lite potatispuré där.
Mm.
Slingor zucchini på toppen där.
ทุกคน ปลาด้วยค่ะเนี่ย
Mm.
Och sen så har vi en sky gjord på
ด้านของพญาเนื้อ
tryffel och vanilj.
Mhm.
Och sen så har vi en rödbetsbakad lök där.
Mm.
Så
Häftigt.
det här hoppas jag ska smaka.
Absolut.
Ja.
Det gör det säkert.
Tacka för mig.
Tack så mycket.
Det är jättebra.
Tack så mycket.
Tack så du ha.
How is taste?
Very good.
Very good. <laughs> มามาค่ะทุกคนบ้าน
Kocken, who come?
What är det?
The woman, you think it was lök?
No, I don't know.
Maybe kocken. Kocken.
Aha, kanske. <laughs>
Yeah, I think so. You get mos också?
Mm.
Like this? Mm? Very good.
Kommer att sitta här.
See how it
โอ้
See? Very big.
อืม
See,
อืม
see, see.
อืม
Very big.
อืม
Mm. What?
เกลี้ยงน่องแล้ว ค่ะ
Jag rensat allt.
ทุกคนอิ่มอิ่มพ่อใหญ่ยังจะเอากาแฟอีกอยู่ข้อยบ่เอาค่ะข้อยอิ่มแฮงทุกคนข้อยแบตข้อยเหลืออยู่20%นะคะจั่งใดถ้าข้อยบ่ได้ถ่ายต่อก็หมายความว่าแบตข้อยเบิดนะคะนั่นแหละอันนี้ไวน์น่ะบ่มีแอลกอฮอล์เด้อค่ะฟรีแอลกอฮอล์แซ่บแซ่บ
Mm. Ja, it's like cider eller mousserad like
อืม
ja, cider if you buy apple cider or
อื ม
päroncider in Ica.
Ja, maybe we can hitta.
<clears throat> Ja, det tror jag. Det är en hel här.
ทุกคนพ่อใหญ่กินแก้มงัวเสร็จแล้วปวดฟันว่าซั่นปวดฮอดใบหน้า
Now we eat and for this we must pay same like ticket at time.
<laughs> Maybe more. <laughs> ทุกคนพ่อใหญ่ว่า
<laughs> Nej, jag då.
ได้การ์ดของขวัญน่ะ800บางทีน่ะอาจจะจ่าย double แม่นค่ะเพราะว่าแต่การ์ดของขวัญก็แค่800นึงอาหารสองอย่างก็800แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งอาหารออเดิร์ฟที่แรกน่ะก็อย่างละ195สองคนก็
Nej, nu vill det gå och bada.
400ก็จะเป็นอันนี้อีกค่ะทุกคนพ่อใหญ่ก็แก้วสองเบียร์สองแก้วก็แก้วละ100อันนี้ก็100
Nej, I think they go bada.
อาจจะ เพิ่มเป็นพันก็ได้
Yeah, I think they go bada. They have like yours.
อ่าฮะ
You see?
ทุกคนพ่อใหญ่สั่งกาแฟ
Vi kan inte glömma dem, your glasses.
อย่าพ่อใหญ่สั่งกาแฟแต่ว่ามีแอลกอฮอล์ในกาแฟ
<clears throat> Whiskey.
<laughs> วิสกี้ในแอลกอฮอล์
Whiskey, coffee and grädde.
อ๋อ
Cream.
มีครีมมี
Mm.
แอลกอฮอล์มีกาแฟสั่นค่ะทุก คน
Yeah, it's called
ทุกคนนั่นมันเป็นมัวๆแหมมันเป็นน้ำกล่องหรือว่ามันเป็นน้ำสถานที่
Irish. Irish coffee is called.
Irish Coffee ว่าซั่น
Mm.
Det är okej, สวัสดีครับ
ทุกคน
ขอบคุณครับ Lasse.
Inte Lasse.
Nej, Johan. Ja. Nej, Lasse don't give anything.
Nej.
<laughs>
ทุกคน ป่ะ บัดนี้เรากลับบ้าน
Nej, no problem.
แต่ว่ากล้องข่อยทุกคน กล้องข่อยนี่มันเป็นอีหยังกันล่ะ มันเฮ็ดให้หน้าขาวเกินไปนะคะ มันหลอกข่อย เพราะว่าข่อยบ่รู้ว่าข่อยไปกดตัวใดนะคะทุกคนมันเลยเป็นขาวจางพานไปเบิดเลย แล้วก็เป็นมัวๆ ปะค่ะเรากลับบ้านนะคะ แบตก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
Nu ska hon ta bilder.
<laughs>
<laughs> Ja. Så jag har presentkort.
Mm, den. Mm, då ska du gå till baren.
Ja.
Kassan.
Har kassan här.
Vi lär få lägga till.
Så,
Så ska vi se en liten presentkort där.
ja. <laughs>
Så. Då har middagen gått på 1640 kronor där.
Ja.
Och ni har ju presentkort på 800 där.
Ja.
Så det blir 840 kronor kvar att betala där.
Ja.
Mm. Jaha.
<laughs>
Jag är folk i disken.
Så.
Supergott.
Ah, vad kul att höra.
โอ้
Slå in totalbeloppet först bara, 840.
Vad är det? Det. Hur gör man sen då?
Ska vi se. Så, och nu kan du använda kortet där.
Nej, men jag skulle lägga till, tänkte jag.
Ja, okej, men då gör vi så här.
Ja.
Så, och då slår du in totalbeloppet, alltihopa, med det du vill lägga till där.
Mhm. Så.
Jajamän, och så grönt där. Och nu kan du blippa kortet.
ไปค่ะทุกคนเรากลับบ้านนะคะใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่า <laughs>
Jo, men vi såg ju den sen. Vi såg.
เปิดเป็นบ่
Ja, men vi visste inte hur vi skulle ta oss ut.
Maybe det är stängt här. Jo.
โอ้
We go.
Ja. Fin väder. Titta, jättefin.
You see, det är nästan 1000 more.
Look. Ja.
Mm.
โอ้ฮันนี่ one time per 10 year. <laughs> ทุกคน
Ja, precis.
จ่าย เพิ่ม
Nej, men det gör ingenting.
จ่ายเพิ่ม980อีก20ก็ พอพัน
If you can buy pizza for 140.
Yeah.
Very different.
<laughs> โอเค แต่ว่าอาหารเขาน่ะอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนบัดนี้ข่อยสิเป็นคนขับรถได้บ่ายเพราะยายเรากินเบียร์ <laughs> เราขับรถมาได้ <laughs> ปะ ค่ะบัดนี้เรากลับบ้านกันนะคะ
See, they dig up very much stone
Yeah, I see.
from åker.
อืม
Kan du öppna? Eller?